ขยับไปดูเรื่องของแพทยสภากันบ้างคุณผู้ชมครับฝ่ายการเมืองก็ออกมาแสดงความคิดความเห็นกันมากทีเดียวหลังจากที่เมื่อวานนี้ครับมติการพิจารณาของแพทยสภาออกมามติก็คือลงโทษแพทย์3รายครับที่ได้ทำการรักษานายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีทีนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมองว่ากระทบกับรัฐบาลแพทองธารอย่างแน่นอนนะครับขณะที่นายกเองวันนี้สื่อก็พยายามจะสัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่ามีความคิดความเห็นอย่างไรแต่ท่านนายกวันนี้เลี่ยงที่จะตอบคำถามนะครับโดยวันนี้ครับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีปฏิเสธที่จะตอบคำถามหลังจากที่แพทยสภามีมติลงโทษแพทย์3รายที่รักษานายทักษิณชินวัตรกรณีการส่งอาการออกใบส่งตัวไปรักษาที่ชั้น 14 ของโรงพยาบาลตำรวจและไม่มีหลักฐานว่ามีภาวะวิกฤตโดยนายกอ้างว่าสวมชุดปกติขาวไม่สามารถที่จะให้สัมภาษณ์ได้ ก่อนที่จะทำทีเป็นหันไปสอบถามกับนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดชเลขาธิการนายกรัฐมนตรี หันไปถามว่าใส่ชุดขาวไม่สามารถให้สัมภาษณ์ได้ใช่หรือไม่แล้วก็เดินกลับทันที เดินทางกลับทันทีครับขณะที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทครับหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยระบุถึงมติของแพทยสภาว่าแสดงให้เห็นครับว่านายทักษิณไม่ได้ป่วยตรงกับที่ตนเองออกมายืนยันก่อนหน้านี้ว่าเคยไปพบและได้พูดคุยกับนายทักษิณที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจซึ่งไม่ได้มีอาการเจ็บป่วยและไม่ได้สวมชุดผู้ป่วยของโรงพยาบาลส่วนกรณีที่หลังจากนี้ครับนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะสภานายกพิเศษแห่งแพทยสภาจะต้องให้ความเห็นชอบกับมตินั้น พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์มองว่านายสมศักดิ์ไม่สามารถโต้แย้งมติของคณะกรรมการแพทยสภาได้นะครับทำได้เพียงโต้แย้งเรื่องระยะเวลาการพักใบอนุญาตของแพทย์เท่านั้น แต่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เห็นว่ากรณีนี้เป็นการผิดวินัยร้ายแรงควรต้องลงโทษไล่ออกแพทย์ทั้ง3รายครับ
สมศักดิ์ เห็นชอบ ก็ลงโทษแพทย์สองคนอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็ว่ากล่าวตักเตือนแพทย์อีกคนนะแต่ถ้าคุณสมศักดิ์โต้แย้งมาเนี่ย ผมอยากจะให้เข้าใจตรงนี้ว่า ไอ้โต้แย้งนะว่าเอกสารทางการแพทย์ไม่ตรงกับความจริงหรือว่าไม่มีพยานหลักฐานเป็นที่ประจักษ์ โต้ไม่ได้นะ มันเป็นเรื่องแพทย์แพทย์บอกไม่ป่วยคุณสมศักดิ์จะมาโต้แย้งได้ไง ไม่ได้ไอ้เรื่องเหล่านี้โต้ไม่ได้จะโต้ได้แต่เพียงว่า จะพักใบอนุญาตเขาเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยมากเกินไปไหมอะไรเงี้ยโต้ได้แต่โทษ
โดยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ยังเชื่อว่าจากมติของบอร์ดแพทยสภาจะทำให้ศาลเนี่ยออกหมายขังนายทักษิณได้ทันทีนะครับโทษฐานที่ละเมิดอำนาจศาลพร้อมกับฝากไปถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ครับให้ออกมาพูดความจริงต่อศาลและปปช.
ตอนนี้ไม่มีใครจะช่วยคุณได้แล้วนะครับ ให้10ทักษิณ100ทักษิณก็ช่วยไม่ได้ นะครับ นะคุณ มีทางเดียวนะให้ความจริง ต่อศาลให้ความจริงต่อเจ้าหน้าที่ปปช.ที่เขารับผิดชอบไม่ต้องให้ต่อผมหรอกผมไม่มีหน้าที่ นะครับ ให้ความจริงต่อเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบเขานะครับ นะเพื่อให้ กระบวนการนะ ดำเนินคดีในเรื่องนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและบริสุทธิ์ยุติธรรม
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ระบุว่าเชื่อว่าหลังจากนี้ครับถ้าหากว่านายทักษิณถูกจำคุกจริงเชื่อว่าจะกระทบกับรัฐบาลแน่นอนครับเพราะว่าที่ผ่านมานายทักษิณคอยชี้นำลูกสาวในการทำหน้าที่นายกมาโดยตลอดจึงเชื่อว่าหากนายทักษิณร่วงนางสาวแพทองธารก็จะร่วงตามไปด้วยอาจถึงขั้นถูกร้องผิดจริยธรรมร้ายแรงกรณีที่เคยออกมายืนยันว่านายทักษิณเนี่ยป่วยจริงจึงแนะนำให้นายกประกาศยุบสภาหนีไปต่างประเทศก่อนรับกรรมถูกดำเนินคดีตามนายทักษิณไป ขณะที่อีกด้านหนึ่งที่วันนี้มีความเคลื่อนไหวคุณผู้ชมครับนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่เปิดเผยบอกว่าขณะนี้มติของแพทยสภายังไม่ได้ส่งมาถึงตนเองจึงยังไม่ทราบรายละเอียดการพิจารณาซึ่งตามกฎหมายมีเวลาพิจารณา15วันนับจากวันที่ได้รับมติ ขณะนี้จึงต้องรอหนังสือที่มีมติ มาก่อนนะฮะจึงจะเดินหน้าพิจารณาต่อไปได้ ส่วนกรณีที่หลายฝ่ายพยายามกดดันหรือว่าชี้นำสังคมว่าตนเองยับยั้งมติแพทยสภานั้นขอให้เข้าใจกฎหมายด้วยครับพร้อมกันนี้ก็ย้ำว่าขณะนี้ตนเองยังไม่ได้เริ่มพิจารณาขอฝ่ายการเมืองที่พยายามเชื่อมโยงประเด็นอย่าชี้นำสังคมเพราะจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่เห็นมติไม่เห็นแม้แต่ชื่อของแพทย์3รายที่ถูกลงโทษยืนยันว่าหากเอกสารมาถึงนะครับก็จะพิจารณาตามข้อกฎหมายอย่างเต็มที่ครับ
โมโนแม็กซ์ส่งความฮา เมียคุณโทรมา อารมณ์ดีไปกับหนังและซีรีส์ ในราคาสุดพิเศษเพียง 89 บาท ลูกค้า AIS ลูกค้า True dtac 5ราคาเดียว รีบสมัครนะ